นี่กำลังแกะนะฮะ แกะชุด power divider นะครับ ให้บรรดาช่างทั่วๆไปดูนะฮะ ปรับปรุงพัฒนานิดนึงนะครับ ฝีมือพัฒนาหน่อย นะครับ นี่ดูด้านในนะฮะด้านใน นะครับ อันนี้เป็นสายฮาร์เลย์เจ็ดทับแปดทำนะครับ ขั้วบัตรเกียร์ให้มาตรฐานกันนิดหน่อยนะครับ อันนี้เจอร้อนเจออะไรไปก็หลุดแล้วนะตะกั่วละลาย นะครับ เจอวัตต์สูงก็ละลายแล้วนะครับ ดูโครงสร้างภายในนะครับ ตะกั่วติดอยู่นิดเดียวนะฮะนะฮะอย่าไปนั่นเลย นะครับ นี่เอามาขายให้ลูกค้านะครับ แปดฝั่งเดียวนะฮะ คิดไปสี่หมื่นเจ็ดนะครับ ใช้งานได้วันเดียวเองนะครับ มันส่งไม่ออก นะครับ ลูกค้าโทรไปไม่น่ามีปัญหา มีปัญหา แต่ไม่ไม่มาแก้ให้ลูกค้านะครับ อย่าไปหลอกเขาเลยนะครับ ไม่พอกินเงินแค่นี้ ขอกินกันมากกว่านี้อีก อันนี้เราเอามาให้ช่างดู นะครับ ให้ลูกค้าดูนะครับ อย่าไปหลอกเลย ทำให้มาตรฐานหน่อย เท่าไหร่ก็จ่ายนะครับ เจ้าของเท่าไหร่ก็จ่าย นะครับ กล่อง กล่องบูมใช้ดีหน่อย อันนี้มันชุบนะฮะ มันชุบ เหมือนบางค่ายบางช่างเอาไปทำเป็นสายอากาศไม่ได้นะ มันไม่ได้ อันนี้เป็นชุบนะครับ สื่อฉนวนเนื้อโลหะไม่ได้ นะครับ นี่เรายังไม่ได้วัดให้ดูนะฮะ เดี๋ยวเราจะวัดให้ดูว่ามันจะลงหรือเปล่า นะครับ เจอความร้อนอัดบัตรสูงๆร่วงหมดนะครับ ตะกั่วละลาย ไม่ได้หรอก อันนี้ยิ่งหนักใหญ่เลยนะครับ สาย power เยอะแยะเลยนะครับ ซูมให้ดูฮะโครงสร้างภายใน เจอความร้อนตะกั่วหลุดหมดนะฮะ อยู่ไม่ได้หรอกขนาดนี้นะครับ ทำได้ทุกคนช่างนะครับ เทคนิคใครเทคนิคมันนะฮะ ประสบการณ์ใครประสบการณ์มันนะครับ